สัจธรรมว่างมีครั้งที่แปดสิบสามเรื่อง มีไม่มีไร้เทียมทาน ท่านคงโหย่วฮันเหยินเมตตาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่านที่เคารพยิ่ง เช้านี้พวกเราพบกันในความว่างแท้ ขอกราบสำนึกคุณและขอยอมรับผิดต่อองค์เดิมของทุกท่าน ผู้บำเพ็ญธรรมต้องเข้าใจขั้นตอนของการบำเพ็ญธรรม ต้องหมั่นสำนึกคุณ ยอมรับผิด รู้จักเคารพนอบน้อมถ่อมตน ทำทุกที่ให้สมบูรณ์ ทุกที่สามารถประสานเป็นหนึ่งเดียวกับผู้อื่น เข้าใจซึ่งกัน ไร้สงสัย ไร้กังวล เป็นเรื่องที่สำคัญมาก พวกเราบางครั้งมีเรื่องที่ไม่สมบูรณ์ เพราะมีการยึดติดบางสิ่ง มีความคิดเห็นส่วนตัว มีความโลภ โกรธ หลง มีอุปนิสัย ความเคยชินส่วนตัว ก็คือข้างในความว่าง อัตตาจับสภาวะของสิ่งรับรู้แล้วแสดงออกมา ดังนั้นพวกเราต้องคลายปมที่ผูกมัดไว้ทำความเข้าใจกับมัน ต้องผันเปลี่ยนแก้ไข พวกเรายังอยู่ในสิ่งที่ตรงกันข้าม อะไรเรียกว่าตรงกันข้ามแยบยล ก็คืออยู่ในวิถีแห่งจิตใจ มันมีดี มีชั่ว มีอวิชชา มีรู้แจ้ง ในสภาวะตรงกันข้าม พวกเราจึงต้องเคารพผู้อื่น ให้ผู้อื่นราบรื่น มีความอบอุ่น ให้ความพึงพอใจ ให้ความสุข ให้อภัย ให้ความบริบูรณ์ ให้ความเมตตากับผู้อื่นเสมอ เธอปฏิบัติเช่นนี้กับฝ่ายตรงข้าม ฝ่ายตรงข้ามก็ย้อนกลับมาปฏิบัติเช่นนี้กับเธอเช่นกัน มันสามารถสนองตอบซึ่งกัน มันมีแรงสะท้อนกลับ สามารถสะท้อนแสงกลับมาสาดส่อง สิ่งนี้สำคัญ เธออยากมีแสงสว่าง เธอต้องให้แสงสว่างกับผู้อื่นก่อน จึงมีแหล่งที่มาของแสงสะท้อนกลับ สิ่งที่เธอให้ออกไป แน่นอนมันต้องกลับมาหาเธอ พวกเราจะผันเปลี่ยนสภาวะนี้ พวกเราต้องคล้อยตาม ต่อผู้ที่อาวุโสกว่า ต่อพ่อแม่ พวกเราต้องคล้อยตาม ต้องสำนึกคุณ อย่าสบประมาท อย่าหยามน้ำหน้า อย่าให้ท่านไม่สบายใจ ในสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ พวกเราอยู่เบื้องหลังทำให้สมบูรณ์ดีขึ้น ชีวิตคนเราจะอยู่ได้ยาวนานสักแค่ไหน พวกเราเป็นผู้ระเหเร่ร่อนอยู่ในโลกียะ มันเป็นเหตุปัจจัยผลกรรมสนองที่มาจากอัตตากับสิ่งรับรู้ที่อยู่ในจิตญาณปรากฏออกมา ชาตินี้รวมอนันตชาติที่ผ่านมา สิ่งที่พวกเราจำเข้ามามีมากมายนับไม่ถ้วน จำรูปลักษณ์ฟ้า รูปลักษณ์ดิน รูปลักษณ์คน รูปลักษณ์จักรวาล รูปลักษณ์และธรรมวิถีทั้งปวง รูปลักษณ์บุคคล เรื่องราว วัตถุ รูปลักษณ์ฟ้าเกิดขึ้น ตั้งอยู่ เปลี่ยนแปลง เสื่อม ดับว่าง รูปลักษณ์ดิน เกิดขึ้น ตั้งอยู่ เปลี่ยนแปลง เสื่อม เน่าเสีย ผุพัง ดับว่าง ลักษณะของธรรมวิถี คือธรรมวิถีว่าง ลักษณะของร่างกาย คือเกิดแก่เจ็บตายว่าง สิ่งไหนบ้างที่ไม่ใช่มีไม่มีว่างไม่ว่าง เพราะฉะนั้นพวกเราต้องมองให้ทะลุปลุกโปร่ง เบื้องหลังของมันคืออะไร จิตใจของเธอก็จะกว้างใหญ่ไพศาลทะลุฟ้า มิฉะนั้นจะถูกอวิชชากีดกั้น ถูกเสียงและรูปปิดบัง เสียงและรูปล้วนคือวัตถุสสาร ชื่อและร่างกายของเธอเป็นวัตถุสสาร เสียงของเธอก็เป็นวัตถุสสาร วัตถุนี้อยู่ที่ไหน อยู่ในสิ่งรับรู้ครองมันไว้ ควบคุมมัน เกี่ยวมันไว้แล้ว มันไร้รูปไร้ลักษณ์ เป็นแค่เมล็ดพันธุ์เท่านั้น เมล็ดพันธุ์นี้มีเสียงและรูปที่จำเข้าไป เรื่องนี้ต้องเข้าใจ คิดดูชาตินี้และอนันตชาติมา พวกเราจำมากมายขนาดไหน เรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเราก็จะเก็บซ่อนไว้ในสิ่งรับรู้ เก็บซ่อนไม่สิ้นสุด ไม่สิ้นสุดที่จะเก็บซ่อน แค่หนึ่งคำพูดก็ทุกข์ยากหลายสิบปี คำพูดนั้นเหมือนก้อนหินทับอยู่ที่สิ่งรับรู้ การมอง การพูด การกระทำของพวกเราล้วนออกมาจากสิ่งรับรู้ นั่นคือทัศนะความคิดของพวกเรา คือมุมมองของพวกเรา พวกเราต้องรู้นะ ที่จำเข้ามาทั้งหมดอยู่ในสิ่งรับรู้ ทั้งหมดทั้งปวง คือรูปลักษณ์วัตถุ ที่จำทั้งหมดมีสิ่งไหนไม่ใช่รูปลักษณ์บ้าง รูปลักษณ์ฟ้า รูปลักษณ์ดิน รูปลักษณ์คน เสียงและรูป ล้วนคือวัตถุ วัตถุเป็นแค่ประตูธรรมชนิดหนึ่งให้พวกเราใช้ แก่นแท้ของมันคือมีไม่มี ดังนั้นความจำทั้งปวงล้วนคือมีไม่มี แต่พวกเราหลงไป คิดว่ามี มี มี นั่นก็คือใจต่อสู้กับเธออยู่ตลอดเวลา ใจจะต่อสู้กับความมี ใจก็คือมี มีก็คือใจ ได้กล่าวไปแล้วว่า ใจนี้ไม่กลัวฟ้าไม่กลัวดิน ไม่มีอะไรจะต้านทานจิตใจได้ ปากเขาพูดคำไม่น่าฟัง ใจเขาคิดอะไร เธอมองไม่เห็น ตอนนี้ใจเขาคิดอะไร เธอไม่รู้ว่าใจเขาคิดอะไร ที่เธอได้ยินเสียงนั้นเป็นแค่ผิวนอก มันไม่เป็นจริง มันเป็นมายา เธอต้องผันให้เป็นมีไม่มีจึงไม่ทุกข์ เธอไปจับเสียงและรูปเป็นมี เธอก็ถูกวัตถุลากไปแล้ว การจำรูปลักษณ์ทั้งปวงในฟ้าดินจักรวาล ล้วนเป็นรูปลักษณ์ของวัตถุ เพราะเธอจำวัตถุ ทำให้เธอเกิดจิตใจวัตถุ แน่นอนจิตใจวัตถุของเธอต้องปรากฏรูปลักษณ์วัตถุ เกิดเมล็ดพันธุ์วัตถุ เกิดการจำวัตถุ เธอต้องปรากฏกรรมสนองของวัตถุ เธอต้องเวียนว่ายตายเกิด ทั้งหมด ล้วนต้องเกิดขึ้น ตั้งอยู่ เสื่อมสลาย ต้องเกิดแก่เจ็บตาย ต้องไปเผาไปฝัง ต้องเน่าเหม็น ต้องรีบไปรับผลกรรมสนอง เพราะถูกอวิชชาและวัตถุกีดกั้น ไม่รู้ว่ามันคือมีไม่มี มีไม่มีใช้ได้ดีมาก มีไม่มีไร้เทียมทาน ไม่มีศัตรูคนไหนสู้ได้ เป็นมหาวัชระ ไม่ว่าสภาวะใด เหตุการณ์ใด มาเจอกับมีไม่มี ทุกอย่างจะบริบูรณ์ สามารถแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากลำบาก แก้ไขอุปสรรคและสิ่งผูกมัดของเธอได้อย่างเป็นธรรมชาติ เป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก เหมือนกับพวกเราลอยอยู่ในทะเล ได้เจอห่วงชูชีพ มีไม่มีนี้ก็คือห่วงชูชีพ พวกเราลอยล่องอยู่ในน้ำ ดิ้นรนอยู่ในน้ำ ถูกคลื่นทะเลซัดไปมา คลื่นกระทบคลื่น พเนจรเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในทะเล เป็นเด็กน้อยพเนจรที่น่าสงสาร ไม่รู้ว่ามาจากไหน ไม่รู้จะไปไหน ไม่รู้บ้านเกิดอยู่ที่ไหน ไม่รู้โฉมหน้าที่แท้จริงของตัวเอง ไม่รู้เลย ไม่รู้จักกลับคืนสู่แหล่งต้นกำเนิดเดิม วันนี้พวกเราได้ห่วงชูชีพแล้ว พวกเราต้องกลับสู่ประภาคารที่ปลอดภัยที่สุด กลับสู่ประภาคารแห่งหลักธรรมสากล ประทีปประภาคารส่องแสงสว่างทั่วพื้นปฐพี ประภาคารแห่งหลักธรรมสากล ก็คือมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี อยู่ที่ฟ้าปางก่อน หลักธรรมสากลแห่งการสรรสร้าง คือมีไม่มีว่างไม่ว่างแน่นอน พวกเราอยู่ในโลกมนุษย์ สัพพรูปลักษณ์ สัพพธรรมวิถี ทั้งปวงล้วนเป็นความมีห่อหุ้มความว่าง เธอลองพิจารณาดู ภายนอกของรูปลักษณ์เป็นความมีห่อหุ้มความว่างไว้แน่นอน คือความมีห่อความว่าง แต่ฟ้าปางก่อนต้องเป็นความว่างห่อหุ้มความมี ความว่างห่อหุ้มความมี กับความมีห่อหุ้มความว่าง เป็นแก่นเดียวกัน เป็นหนึ่งลักษณ์รวม เป็นเอกภาพ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องเข้าใจ มีไม่มี ว่างไม่ว่าง เป็นเอกภาพ ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ ขอเพียงว่างไม่ว่างแล้ว มันก็มีไม่มี ขอเพียงมีไม่มีแล้ว ต้องว่างไม่ว่าง มันคือแก่นร่วมกัน เป็นเอกภาพ ดังนั้น เธอได้มีไม่มี ก็ได้ว่างไม่ว่าง เธอได้มีไม่มี ก็คือได้โฉมหน้าดั้งเดิม เธอก็ประจักษ์แจ้งถึงว่างไม่ว่าง โฉมหน้าดั้งเดิมที่แท้จริง ว่างแท้แยบยลมี วันนี้พวกเรารับวิถีธรรมแล้ว หนึ่งจุดเจิมจากพระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลก บอกให้รู้ว่า สิ่งที่มาจากภายนอก คือมีไม่มี เพื่อให้เธอคืนสู่มีไม่มี พลังการขับเคลื่อนของมีไม่มี เป็นแสงสว่างไสว เมื่อเธอได้มีไม่มีไม่ถดถอยแล้ว นอกจากได้เข้าถึงว่างไม่ว่างแล้ว ยังสามารถจัดการกับใจทั้งปวง จิตใจคนเราไม่กลัวใครทั้งสิ้น ใจนี้มันสู้ให้ถึงที่สุด ทำไมพวกเราต้องทุกข์ กลัดกลุ้ม เศร้าโศก เสียใจ ร้องไห้ ทรมาน เหนื่อยยากลำบาก เหงื่อที่ไหลออกมามากกว่าน้ำในแม่น้ำ เลือดที่ไหลมากดั่งน้ำทะเล กระดูกมากมายกองสูงใหญ่เท่าภูเขา ก็เพราะใจนี้ เป็นเรื่องยากเหลือเกินที่จะจัดการจิตใจนี้ได้ ไม่มีใครกำจัดใจได้ คิดดูสิ รูปลักษณ์ไร้ขอบเขต ปรากฏใจไร้ขอบเขต รูปลักษณ์ไร้ขอบเขต มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มันอนิจจัง ใจก็เปลี่ยนตลอดเวลา นั่นแหละทำไมพวกเราจึงจับใจไว้ไม่ได้ จะจับอย่างไร พวกเราไม่สามารถควบคุมมัน มีเพียงอาศัยดาบวิเศษ หลักแท้จริงของหลักธรรมสากล ปราบใจนี้ได้ นั่นก็คือ พวกเราต้องเข้าถึง มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ไม่ถดถอย มีไม่มี ว่างไม่ว่าง อยู่ที่ไหน อยู่ข้างในความว่าง อัตตาไม่จับสิ่งรับรู้ ก็มีไม่มีว่างไม่ว่าง เพราะกุญแจทองอยู่ตรงนั้น ป้ายทองละเว้นความตายอยู่ตรงนั้น กุญแจไร้ร่องอยู่ตรงนั้น เมื่อเปิดประตูแล้ว พวกเราก็เข้าถึงฝั่งนิพพาน วันนี้ขอมาให้กำลังใจซึ่งกันเพียงเท่านี้ หากพูดไม่สมบูรณ์ โปรดให้อภัย สำนึกคุณแล้วสำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก สวัสดี